หารายได้จากการขายของออนไลน์โดยไม่ต้องลงทุนสักกระบาทเลยจ้า ต้มจับฉ่ายหม้อเดียวเนี่ยถ่ายคลิปเลยฮะคนไปเลยฮะต้มจับฉ่ายฮะควันฟุ้งควันฟุ้งหอมละมุนเหลือเกิน สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ว่าย่อ <laughs> แม่ค้าเพิ่มสินน้องจินคนว่าย่อวันนี้เปลี่ยน location ค่ะ อันนี้คือห้องสต็อกจริงของน้องเจี๊ยบเองนะคะ วันนี้เราลงมาที่ห้องสต็อก เช่นเดิมในคอนเซปต์ของช่องวริสราพาดีนะคะ เราจะบอกในสิ่งที่ยังไม่มีใครบอกค่ะ เราจะพูดในสิ่งที่ยังไม่มีใครพูดค่ะ และเราจะเตือนในสิ่งที่ยังไม่มีคนเตือน เพราะในวันนี้น้องเจี๊ยบจะพูดประเด็นรายละเอียดของการหารายได้จากการขายของออนไลน์โดยไม่ต้องลงทุนสักกระบาทเลยจ้า แต่ต้องลงแรง <laughs> ต้องลงความขยันลงไปนะคะ อย่างแรกที่จะพูดถึงเลยคือการขายของออนไลน์แบบไม่สต็อกสินค้านะคะ เอารูปจากแม่ค้านะคะที่เขาเปิดรับตัวแทนร้านค้าหลายๆร้านที่เปิดนะคะเป็นแบบรับตัวแทนจำหน่ายแบบไม่สต็อกสินค้า น้องเจี๊ยบบอกเลยว่าปังเหมือนกัน ปังได้เหมือนกันค่ะ เราไปเอารูปนะคะจากในกลุ่มนะคะที่นะเราไปสมัครเป็นตัวแทนซึ่งมี 2 แบบค่ะ แบบแรกคือเราต้องจ่ายค่าสมาชิกเข้าไปนะคะเสียแค่ค่าสมาชิกนิดๆหน่อยๆแต่ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่นะคะ บางทีการเป็นตัวแทนจำหน่ายแบบไม่เอารูปเขาไปโพสต์ขายเนี่ยแบบไม่สต็อกสินค้านี้จะไม่ต้องเสียตังค์นะคะ เพราะว่าแม่ค้าเองก็อยากจะปล่อยสินค้านะคะ เราเรียกว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายแบบไม่สต็อกสินค้าทำยังไงคะพี่เจี๊ยบขาพอเข้ากลุ่มตัวแทนจำหน่ายเรา search หาเลยฮะตัวแทนจำหน่ายแบบไม่สต็อกสินค้าพิมพ์คำนี้ลงไปแล้วหาข้อมูล หลังจากเราได้ร้านที่เราชอบสินค้าที่เราชอบแล้วทำอย่างเดียวฮะคือโพสต์ขาย พี่เจี๊ยบคะแล้วเราจะโพสต์ขายยังไง ให้มันขายได้คะอย่างแรกเลยคือ 1 การโพสต์ขายนั้นนะคะ ในเพจของเราต้องสร้างให้มีความน่าเชื่อถือก่อน คือเราไม่ใช่ลงแต่โพสต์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 สินค้าอย่างเดียว บางครั้งเราอาจจะเป็นการให้ความรู้เรื่องโควิด ให้ความรู้เรื่องสีประจำวันจะใส่สีอะไรดี ให้เพจของเรานั้นน่าสนใจน่าติดตามนะคะ แล้วก็สินค้าของเราต้องมีการอัปเดตตลอดเวลา เราโพสต์สินค้าไหนไปแล้วหมด เราเขียนตัวใหญ่ๆเลยค่ะ sold out นี่แลขายดี แลเราขายดี ในการจัดส่งสินค้าแบบไม่สต็อกสินค้านั้น เราโพสต์อย่างเดียวค่ะ ลูกค้านะคะ โอนเงินให้เราแล้ว แจ้งที่อยู่ให้เราแล้ว เราแจ้งต่อไปที่ร้านค้าที่เราเป็นตัวแทนของเขา เขาจะแพ็คมีความเตรียมพร้อมจ้า เขาจะแพ็คของส่งให้เราในนามเราสมมุติเราตั้งชื่อว่าน้องจินช็อปนะคะ น้องจินเป็นตัวแทนของร้านกอไก่นะคะ เราขายได้เราโพสต์ขายได้ เราให้ลูกค้าโอนเงินก่อนนะคะ โอนเงินก่อนเสร็จแล้วเราแจ้งนะคะไปที่ร้านที่เราเป็นตัวแทนนั้นบอกชื่อร้านของเราที่อยู่ของเราแล้วเดี๋ยวบอกชื่อที่อยู่ของลูกค้าแล้วเขาจะแพ็คให้เราส่งให้เราเรียบร้อยแล้วส่งเลขแท็กให้เราด้วยนะคะอันนี้เราเรียกว่าการขายของแบบโพสต์ขายในโหมดของการเป็นตัวแทนจำหน่ายแบบไม่สต็อกสินค้านะคะแบบนี้ก็บอกเลยว่าไม่ต้องลงทุนเลยลงแรงขยันโพสต์เข้าไว้โพสต์วันหนึ่ง 30-40 แบบแต่ต้องย้ำเราอย่าทำให้เพจเราเป็นเพจขายของอย่างเดียวสลับกับข้อคิดดีๆมีรูปสวยๆแจ้งการแบบว่าส่งของแล้วนะจ๊ะโอ้ยอดขายเป็นสลิปเห็นไหมฮะเวลาที่เขาลงในเพจสลิปของการไปแบบว่าส่งเลขแท็กกันมายาวโอ้โหขายดีนะมีการแบบถ่ายรูปเป็นกองๆไว้สินค้าแพ็คกองแล้วกองแล้วกองแล้วอันนี้ก็สามารถที่จะขอรูปจากตัวแทนจำหน่ายของเราได้ร้านที่เราไปเป็นตัวแทนเขานะคะขอรูปมาเพื่อสร้างโปรไฟล์สร้างความน่าเชื่อถือนะคะอาจจะมีสาระดีๆลงไปในเพจด้วยนะคะสลับกับการขายสินค้าอย่างต่อเนื่องเท่านี้เพจเราก็จะขายสินค้าได้แล้วง่ายๆเลยช่องทางแรกบอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการโพสต์ขายแบบไม่สต็อกสินค้าลำดับต่อมามีอะไรอีกไหมคะพี่เจี๊ยบที่หนูแบบว่าไม่ต้องลงทุนเลยนะหนูขออาศัยความขยันความตั้งใจค่ะลำดับที่2คือการขายสินค้า pre-order สินค้า pre-order คือเราไปเป็นตัวแทนเช่นเดียวกันหรือเราสามารถหาของได้ด้วยตัวเองก็ได้นะคะส่วนใหญ่งาน pre-order ที่ฮิตมากๆเป็นงานจีนค่ะ pre-order คำว่า pre-order บางคนอาจจะยังไม่ได้เข้าวงการอาจจะไม่รู้คือการลงสินค้าก่อนแล้วสั่งของ 10-15 วันสำหรับการนำของมาจากที่จีนนะคะแล้วก็ส่งมาให้ที่ไทยนะคะ pre-order ส่วนใหญ่จะเป็นงานจีนมีตั้งแต่ของกินของใช้ของกระจุกกระจิกเต็นท์เอ่ยของเล่นเด็กเอ่ยมีทุกอย่างจริงๆวิธีการง่ายมากค่ะพี่ๆขาเราไปหานะคะเจ้าใหญ่ๆที่เขารับนะคะเป็นงาน pre อยู่แล้วแล้วเราก็มาโพสต์ขายเช่นเดียวกันนะคะวิธีการง่ายๆเลยค่ะหาแหล่งต้นทางให้เจอนะคะว่าเจ้าไหนที่เขาเป็นเจ้าใหญ่จริงๆเขามีสินค้าเยอะจริงๆนะคะเข้าไป search Google เข้าไปไล่ดูหน้า feed เข้าไปดูในกลุ่มขายของต่างๆนะคะแล้วเราขอไปเป็นสมาชิกของเขาส่วนใหญ่ตอนนี้ฟรีค่ะพี่ส่วนใหญ่ตอนนี้ฟรีเพราะว่าแม่ค้าเองก็อยากขายของนะคะงาน pre-order ลงรูปปั๊บแล้วก็รับยอดนะคะจดยอดไว้แล้วก็ส่งไปให้กับร้านใหญ่ที่เราไปเป็นตัวแทนเขาอยู่งาน pre-order เอาจริงๆนะคะคิดภาพง่ายๆเนาะเราบวกกำไรนะคะชิ้นละ15 บาท30 บาทถ้าเราลง1โพสต์มีคนจอง10 คนได้เงินขึ้นมาแล้วถูกไหมคะแต่วันหนึ่งเราไม่ได้ลงโพสต์เดียวใช่ไหมคะงาน pre เนี่ยเป็นอะไรที่ฮิตมากตอนนี้นะคะบางคนเนี่ยถ้ามีความสามารถ pre เองได้เข้าเต๋าเป่าเป็นนะคะเข้างานเว็บของจีนเป็นคือหาของเองเป็นง่ายมากๆลอง search ดูก็ได้นะคะการเข้าไปหาข้อมูลสั่งสินค้าจากจีนนั้น สำหรับคนที่มือใหม่จริงๆน้องบอกเลยนะเอาจากแม่ค้าในไทยที่เขาไปหามาแล้วดีกว่าคือบางทีเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะไปหาแล้วนำเข้ามาเองได้ถ้าถามน้องเจี๊ยบบอกแบบบ้านๆสไตล์น้องจินเนาะอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงโดนมาแล้วเจ็บมาแล้วคนจีนโดนมาแล้วจีนต้มไทยกับน้องจินนี่ละเสียไปหลายแสนค่ะคุณพี่คะแนะนำให้นะคะหาเจ้าใหญ่ๆนะคะหาเจ้าใหญ่ๆหลังจากนั้นพี่ๆค่ะถ้าเราได้เจ้าที่โอเคราคาโอเคสมมุติว่าเขาตั้งไป150 บาทเรามาบวกกำไรสักชิ้นละ30 บาทพอชิ้นละ30 บาทพอแล้วคิดค่าส่งต่างหากต้องคิดค่าส่งแยกกับราคาสินค้านะคะพี่ๆขาไม่ว่าจะไลฟ์สดขายของหรือนะคะโพสต์ขายของใดๆก็ตามพี่ๆจะต้องแยกราคาส่งกับราคาสินค้าเพราะไม่งั้นแล้วมันจะดูแพงมากนะคะหลังจากเราได้สินค้าจากงาน pre-order นี้แล้วขยันโพสต์ไปค่ะคุณพี่โพสต์ทุกวันหาสินค้าหลากหลายค่ะลงโพสต์แล้วก็เก็บยอดนั้นนะคะไว้ส่งให้ร้านใหญ่นะคะแต่น้องเจี๊ยบบอกอีกเทคนิคนึงพี่ๆขางานเหล่านี้เนี่ยบอกเลยว่ามันหากินง่ายมากเราไม่จำเป็นต้องเป็นของจีนก็ได้ในพื้นที่นะคะเขตเรามีอะไรอร่อยเป็นของกินก็ได้นะเอาง่ายๆน้องเจี๊ยบยกตัวอย่างแม่คนนึงเขา pre-order บ๊วยเค็มพี่เป็นบ๊วยเค็มที่ตลาดสดแถวบ้านเขาเลยเขาไปเจอเฮ้ยบ๊วยเค็มอันนี้อร่อยมากพี่เชื่อไหมว่าเขารับ pre-order บ๊วยเค็มเนี่ยถุงละครึ่งกิโลได้ทีละ100 ถุงเอายกตัวอย่างใกล้ตัวน้องเจี๊ยบที่สุดเลยนะคะกลุ่มสายไหมน้องเจี๊ยบอยู่เขตสายไหมมีคนที่นะคะโพสต์ของกินนะน้ำลำไย ใส่ลูกลำไยคุณพี่คะคุณพี่คะ ขาย1โพสต์300 500 กระปุกโอ้โหพี่ อันนี้ก็เป็นเรียกว่างาน pre เหมือนกันเราบอกอย่างนี้นะคะน้องเจี๊ยบขอเปิดอย่างนี้เลยนะสำหรับงานที่เป็นโควิดสำหรับของกินที่อยู่ในช่วงโควิดตอนนี้แนะนำมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหมึกแห้งอะไรเอ่ยที่มันสามารถที่จะเอามาเป็นงาน pre-order ได้พี่ pre ได้เลยเอาใกล้ๆบ้านก็ได้ของกินของดีของเด็ดนะคะของเราเนี่ยสามารถมาโพสต์ขายเป็น pre ของกินก็ได้นะคะนะเราสามารถทำได้ทุกอย่างเลยพี่โดยเฉพาะนะคะถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่ผลิตอาหารแห้งหรือโรงงานขนมเราไปรับและเรา pre ก็ได้นะคะมันเป็นของไม่เสียไม่หายอันนี้ทำได้และงาน pre อีกประเภทหนึ่งนะคะเราเรียกว่า pre สินค้าแบบไปถ่ายสินค้าอย่างที่น้องเจี๊ยบพูดเมื่อกี้ไปถ่ายสินค้ามา1ชิ้นแล้วมารับ pre แล้วเราไปซื้ออันนี้ก็เป็นงาน pre อีกแบบหนึ่งนะคะ2แบบแล้วนะและแบบที่3แบบที่3เราเรียกว่าแบบรับหิ้วเคยได้ยินไหมฮะเราเรียกว่าแบบรับหิ้วแบบรับหิ้วเนี่ยทำกันได้2วิธี 1 รับหิ้วแบบไลฟ์สดใครที่เคยดูหน้าฟีดนั่งหนูใบชาหรือในหน้าฟีดขายของต่างๆจะเห็นคนที่เขาไปรับหิ้วที่ห้างฟินล่าลดราคา 70% ถือกล้องเลยฮะอันนี้เราเรียกรับหิ้วแบบไลฟ์สดนะคะมีคนรับหิ้วแบบไลฟ์สดที่ประตูน้ำมีคนรับหิ้วแบบไลฟ์สดที่ไปที่ห้างของในช็อปของในห้างแม่ค้ารับหิ้วจะไปที่ช็อปนั้นนะคะแล้วไปถ่ายไลฟ์สดเลยค่ะนะโอนเงินทันทีถ้าเป็นแบบนี้นะพี่ต้องให้ลูกค้าโอนเงินทันทีต้องไป2คนไปคนเดียวไม่ได้เพราะว่าต้องเช็คด้วยว่าคุณปรางคะคุณปราง F ฟิลล่ารองเท้าเบอร์นี้นะคะโอนเงินทันทีถ้าลูกค้าโอนเงินแล้วเราจึงจะเก็บของพี่อันนี้น้องบอกเลยนะง่ายมากแล้วไม่ต้องลงทุนเลยหัวใจสำคัญของการไลฟ์สดแบบรับหิ้วเราต้องคอยส่องข่าวคุณพี่คะมีโตโต้ลดราคามีเครื่องเซรามิกลดราคามีหนังสือลดราคาอะไรก็ตามคอยส่องข่าวคอยสืบข่าวอะไรที่อยู่ในห้างมันลดทำได้ทั้งของกินทำได้ทั้งเครื่องสำอางทำได้ทั้งเสื้อผ้ากระเป๋าได้หมดเลยค่ะสายนี้ต้องขยันตื่นเช้านิดนึงนะคะแล้วไปกับเพื่อน2คนคนหนึ่งไลฟ์อีกคนหนึ่งคอยเช็คว่าลูกค้าโอนเงินหรือเปล่าแล้วมาจะส่งสินค้าเช่นเดียวกันวิธีการนี้จะต้องแยกค่าส่งต่างหากนะคะแยกค่าส่งให้ลูกค้าโอนเงิน confirm แล้วค่อยหยิบสินค้าก่อนที่เราจะไปไลฟ์เราทำได้2อย่างคือเราบอกลูกค้าไว้ล่วงหน้าก็ได้ค่ะว่าพรุ่งนี้เราจะไปฟิลล่าลด 70% เตรียมตัวนะจ๊ะเตรียมตัวรอไลฟ์เวลาไหนเอาให้ชัดเจนแจ้งบอกลูกค้าเลยก็ได้อันนี้เราเรียกว่าสายหิ้วประเภทไลฟ์สดนะคะลำดับต่อไปการรับหิ้วแบบโพสต์ขายก็มีเช่นเดียวกันค่ะเช่นนะคะเราไปที่กระเป๋านะคะเราถ่ายรูปอย่างที่น้องเจ๊บอกค่ะแล้วเรามานะคะแล้วเรามาโพสต์ไปโพสต์ก่อนต้องชัวร์ว่าของมีเช็คของดีๆนะคะโพสต์ปุ๊บบอกอีก2วันอีก2วันเราจะไปเอาของให้บอกไซส์บอกราคาอะไรให้เรียบร้อยบอกค่ารับหิ้วไปให้เรียบร้อยเราโพสต์ก็ได้พี่จ๋าเราถ่ายสินค้ากระเป๋ากล้องแก้วน้ำถ่ายอะไรก็ได้แล้วเรามาโพสต์นะคะเราก็รับนะคะออเดอร์จากตรงนั้นแล้วค่อยไปหยิบของแล้วค่อยมาส่งให้ลูกค้าแบบนี้ก็เป็นงานรับหิ้วอีกประเภทหนึ่งบอกได้เลยว่าตอนนี้เป็นกระแสฮิตมากบางคนไปแค่สำเพ็งนะสำเพ็งเนี่ยเป็นแหล่งที่นิยมการรับหิ้วมากพี่เพราะว่าของมันถูกไปที่สำเพ็งแก้วน้ำเยติเลยฮะถ่ายเรียงรายนะฮะเรียงรายเรียงรายแบบเรียงรายเจ๊น้ำเลยนะฮะถ่ายปั๊บเราบอกราคาเราบอกลูกค้าคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเอาของก็ให้ลูกค้าสั่งกันมาเรานับยอดแล้วพรุ่งนี้ก็ไปเอาของอันนี้เป็นการไม่ต้องลงทุนเลยพี่แต่ต้องลงแรงแล้วก็ขยันหาสินค้ามาขายเปลี่ยนไปสำเพ็งบ้างเปลี่ยนไปเยาวราชก็ได้นะเพราะฉะนั้นทุกคนขา 2-3 แนวทางนี้ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยเห็นไหมคะยังไม่ได้ชวนเสียตังค์เลยชวนแต่ลงแรงชวนแต่ความตั้งใจ และอีกแบบหนึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าน้องเจี๊ยบใช้บริการทุกวัน อันนี้ไม่มีใครมาบอกเช่นเดียวกันนะคะ เราเรียกว่าการขายของกินในถิ่นพื้นที่ อันนี้ยังไม่เคยมีใครพูดในไลฟ์สดเลยนะฮะไม่เคยพูดใน YouTube ไม่เคยมีใครบอกช่องทางนี้ การขายของกินในเขตพื้นที่ น้องเจี๊ยบอยู่ในเขตสายไหมนะคะในเขตในกลุ่มเนี่ยสายไหมเนี่ยจะมีการลงของกินแล้ววิ่งส่งตอนนี้มันโควิดใช่ไหมพี่ หาจังหวะนี้แหละคุณพี่ขาทำอะไรก็ได้นะคะแล้วมาลงขายในกลุ่มตอนนี้นะคะน้องอยากบอกว่าแบบนี้คือทีเด็ดมากแล้วรายได้ดีมากนะคะถ้าเราไม่ผลิตเองเราเป็นตัวกลางก็ได้อย่างเช่นนะคะแถวโซนนี้อยากจะกินยำแหนมโคราชอยู่นู่นน่ะปทุมนะคะเขาก็มาโพสต์ว่าเดี๋ยวเขาจะไปรับหิ้วนะของดีตรงนี้มาให้นะคุณไม่ต้องไปเองเดี๋ยวทางเรารับมาแล้ววิ่งส่งบางคนทำกับข้าวเป็นหนึ่งอย่างต้มจับฉ่ายคุณพี่ต้มจับฉ่ายหม้อเดียวเนี่ยถ่ายคลิปเลยฮะคนไปเลยฮะต้มจับฉ่ายฮะควันฟุ้งควันฟุ้งหอมละมุนเหลือเกินแล้วก็ลงโพสต์ขายในกลุ่มสายไหมวันละ3หม้อคุณพี่คะ วันละ3หม้อหมดเกลี้ยง เราทำอย่างนี้ก็ได้น้องรู้สึกว่าของกินในพื้นที่มันเยอะถ้าพี่ๆนะคะหากลุ่มที่เป็นเขตพื้นที่ของเราน้องเจี๊ยบว่าหลายพื้นที่มีนะหลายพื้นที่มีแล้วเราก็ไปขายแล้ววิ่งส่งแบบนี้มันเป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งคือผุดขึ้นมาจากโควิดคือน้องบอกเลยนะคะพลังกลุ่มพลังคนเรื่องของกินนี่เป็นเรื่องที่แบบหากินได้เลยนะคะวันนี้บอกใน EP นี้นะคะหวังว่ามันจะช่วยให้พี่ๆได้มีรายได้เพราะเราชวนกันมาดีและที่สำคัญพี่ๆขาก่อนจะจบท้ายน้องบอกเลยนะถ้าพี่เอาประเภทนี้นะคะถ้าเราจะมาสายนี้สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องตอบ inbox ให้ไวมากๆต้องตอบ inbox ทันทีนะคะสำคัญมากเลยหัวใจสำคัญของการขายแบบนี้ลูกค้าคนไทยใจร้อนถ้าทัก inbox มาแล้วพี่ตอบช้าไปทันทีค่ะนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดมีลูกค้า inbox มารีบปิดการขายรีบปิดการขายและสรุปยอดส่งเลขบัญชีแพ็คของส่งโอเคไหมคะอย่าลืมหัวใจสำคัญของการบริการลูกค้าขอบคุณลูกค้าทุกครั้งนะคะไถ่ถามลูกค้าด้วยกินแล้วเป็นยังไงคะนู่นนี่นั่นหัวใจสำคัญของการขายของในธุรกิจออนไลน์นะแม่ค้าควรจะจริงใจกับลูกค้าในทุกส่วนทุกภาคส่วนนะจ๊ะจริงใจตั้งแต่ของเราต้องดีพี่จ๋าจริงใจตั้งแต่เราต้องบอกราคาที่เป็นโอเคไม่บวกมากเกินไปและอันดับที่3ค่ะนะเราต้องส่งถึงมือลูกค้าถ้าเป็นเราไปส่งเองเหมือนแบบที่3เนาะแล้วก็ถึงแม้เราจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็อย่าลืมติดตามเลขแท็กอะไรให้ลูกค้าตอบ inbox ให้ไวเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถหารายได้จากช่องทางการขายของออนไลน์แบบไม่ต้องไลฟ์สดได้แล้วจ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะอยากให้คนที่เรารักเพื่อนฝูงพี่น้องมีรายได้นะคะอย่าลืมกดติดตามน้องด้วยนะคะคลิปดีๆจะมีอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนติดตามต่อน้องจินในคลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีวายย่อโอ้ยย่อบ่ฮอดเห็นซะนะวายย่อค่ะบ๊ายบาย